เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์คุกกี้รันนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับไม่ใช่ย้อนรำลึกดิ วิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคมนะครับ ก็ หลังจากที่เมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำคลิป ไว้อาลัยคุกกี้นักสำรวจไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไปนะครับ ผมจะใช้เซตก็คือคุกกี้รสกล้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดประเดิมสัปดาห์แรกนะครับ โดยใช้คุกกี้รสกล้วยกันนะครับ อยู่นี่นะครับ แล้วก็ตั้งวิ่งผัดเป็นคุกกี้อาบังนะครับ ขอเรียกอาบังดีกว่า ฉายาที่หลายคนเรียกกันไงนะครับ มันเหมือนอาบังไง เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ สัตว์เลี้ยง ขอลองใช้สัตว์เลี้ยงของมันก่อนแล้วกันนะครับ นี่ combo bonus เป็นได้รับเหรียญเพิ่ม 10% นะครับ แล้วก็เซตที่ผมจะใช้นะครับ ขอเป็นเซต กระป๋องวีต้าแล้วกันนะครับ ผมขอเน้นแบบเหมือนยังไงอะเน้นฟื้นพลังอะนะครับ ใช้ชีสเค้กสักหน่อยแล้วกันนะครับผมใช้เซตตามนี้นะครับ เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ เปิดประเดิมสัปดาห์แรกนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมจะพูด เนื่องจากตอนนี้ไลน์คุกกี้รันเนี่ย เวลาเพื่อนๆสังเกตเล่นนะครับ เวลาเหรียญมันตกมาจากบนฟ้า คือเหรียญมันจะตกหลุมถูกไหมครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องรอทางไลน์เขาแก้ก่อน เพราะว่าน่าจะแก้ซีซั่นหน้านี่แหละนะครับ คือการไม่ให้เหรียญตกหลุมไง ซึ่งเกาหลีอ่ะเขาแก้ไม่ให้เหรียญตกหลุมไปแล้วไง แต่ก็ต้องรอทางไลน์เขาแก้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากเล่น episode 2นะ เพราะว่า episode 2เนี่ยเหรียญคือหลุมมันเยอะมากอ่ะ คือโอกาสที่เหรียญมันจะตกหลุมเนี่ยคือมันมีเยอะไง แต่ก็ต้องลองวิ่งดูเนาะ เผื่ออาจจะได้เหรียญเยอะก็ได้ อ่ะไป เดี๋ยวขอตรวจของนิดนึงนะ อ่ะเรียบร้อย ไปเลยครับ อ่ะ fast start ขอไม่กดแล้วกันครับ เนี่ยครับ เหรียญมันจะตกหลุมเนี่ยครับ คือต้องรอทางไลน์เขาแก้ก่อนอะ โอ้โหเหรียญตกหลุมหมดเลยครับ ตอนนี้10,000กว่าเหรียญละก็เยอะอยู่นะ คือโมนัสไทม์ครับ เดี๋ยวยิ่งไปด่านพวกด่านไอ้ที่มันมีปลาปิรันย่า โหหลุมเยอะมากครับ โอ้ชีสเค้กมาพอดีเลยครับ โอ้โหตกหลุมหมดเลยครับ โหอยากให้ทางไลน์เขาแก้เร็วๆวะ เพราะไม่งั้นนะโหแบบแย่เลยอย่างเงี้ย เนี่ยตกหมดเลยครับ เนี่ยแหละครับคือ ข้อเสียของคุกกี้รสกล้วยอะครับ ฟื้นนะครับ ตอนนี้ 20,000 กว่าเหรียญแล้ว เนี่ยครับทุกๆครั้งที่มันเลือดใกล้หมดอ่ะเราต้องกระโดดเอาระยะทางครับ เพื่อนๆหลายคนคงรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ กระโดดเอาระยะทางมันจะได้ไปได้ไกลขึ้นไง โอ้ 28,000แล้วครับ ก็เยอะอยู่นะ ผ่า2นะครับ โอ้ชีสเค้กมาดีครับ ตอนนี้ 35,000 36,000แล้ว โอ้แฟรี่มาครับ จบแล้วครับมาดูตอนจบนะครับได้กี่เหรียญ โอ้ ก็เยอะอยู่นะ 120,000 กว่าเหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับพอดีมีน้องคนหนึ่งอ่ะเขาส่งภาพมาให้ผมในเฟซอ่ะเขาได้ประมาณ 140,000 150,000 ขึ้นนะครับเขาวิ่งใน episode 2นี่แหละผมก็ยังงงอยู่เอ๊ะ น้องเขาวิ่งยังไงได้ตั้ง 140,000 150,000 เพราะว่า ตอนเหรียญมันเสกลงมาคือเหรียญมันตกหลุมไงนะครับผมก็ต้องเดี๋ยวผมครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะลองถามน้องเขาดูแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะก็ถือว่าเปิดประเดิมสัปดาห์แรกนะครับคุกกี้รสกล้วยก็ได้เหรียญค่อนข้างดีนะครับ อ่ะก็เดี๋ยววันเสาร์หน้านะครับเดี๋ยวผมจะลองไปวิ่งใน episode 1ดูใช้เซตเดียวกันนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามวันเสาร์หน้านะครับว่าผมจะได้สักกี่เหรียญนะครับผมจะลองไปวิ่งใน episode 1ดูนะครับว่าจะเก็บเหรียญได้ดีเท่ากับ episode 2หรือเปล่านะครับ อ่ะก็รอติดตามดูในวันเสาร์หน้านะครับสัปดาห์นี้ก็ขอลาเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ